สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคิวทอง OnTv ครับ เจอกันเหมือนเดิมทุกวันเอ่อวันจันทร์นะฮะวันนี้วันจันทร์แหมผมเป็นเรื่องวันอาทิตย์เหมือนเดิมเลยทีสปอร์ตครับแหม
อาจารย์ครับ ครับผมก็ช่วงนี้ครับทีสปอร์ตก็ดูกันได้นะครับ
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อ่า
นะครับ สำหรับในช่วงนี้ครับอยู่ผมครับจุ้ยคิวทองครับแล้วก็บีหลำสิงห์นั่นเองครับ
ใช่ครับนะก็เป็นคู่หูวงการสอยคิวเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็จะอยู่กับท่านไปอีกนานนะครับ ก็จนกว่าเราจะเป็นแชมป์โลกครับ
อืมแล้ว
เราก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณด้วยครับกับบริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับแล้วก็โครงการสนุกเกอร์ของไทยเบเวอเรจนะครับก็คือแสงโสมซิกเรสนะครับทั้ง Open Pro Challenge แล้วก็ เขาเรียกว่า World Championship
อื่นๆอีกมากมาย
ใช่นะฮะมีอยู่
<coughs> ครับ
เยอะทีเดียวนะครับก็ ช่วงนี้วงการสนุกเกอร์ระดับอาชีพโลก
ครับ
พัก พักก็จริงแต่ว่ากลางเดือนที่จะถึงนี้จะเป็น
พักละ
World Cup แล้ว
อ่านะครับก็เป็นเกม
อ่านะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้คุณศักดาพูดเลย
ที่น่าสนใจ
ใช่ครับน่าสนใจสุดๆนะครับเอาละฮะเดี๋ยวไปดูช่วงแรกของรายการก่อนครับ
ครับผม
Q Sport Update ครับ
คิวสปอร์ตอัปเดต สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
เอาละครับช่วง Q Sport Update ครับโดยปตท.การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สนุกเกอร์แสงโสมซิกเรสครับ
ครับผมก็ในช่วงนี้ครับก็มีความเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของการประชุม
ครับ
ใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ไม่มีการเลือกตั้งนะครับเพราะว่า
อืม ใช่ครับ อ่าปีนี้แต่เลือกปีหน้า
นายกยังเป็นคนเดิมแต่ว่าอาจจะมีการรับรองมติในเรื่องของพระราชบัญญัติ
ใช่ อืม
การกีฬาฉบับใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
นะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คือว่าคุณสินธุ ก็ยังดำรงตำแหน่งนายก
ครับ
คือภาคไฟบังคับคือสองปี
ใช่
ยังไม่สี่ปีนะ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าสี่ปีต้องรอปีห้าเก้าหรือปีหน้า
อืมพรบใหม่
นะครับที่มีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็
ครับ
จะมีการคงไม่ต้องเปลี่ยนละเพราะว่าเนื่องจากว่าสมาคมบิลเลียดเนี่ย
อืม
นะครับมันไม่ใช่บิลเลียดไงก็มีเติมกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยก็คงจะใช้ชื่อสมาคมนี้ไปเลยแต่ว่า
อ่า ครับ อืม ครับผม
วาระในการเลือกตั้งการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งต่างๆ
อืม ครับ
นะครับก็คงใช้อยู่ในตามพระราชบัญญัติก็คือสี่ปี
อืม
ตามเงื่อนไขของทางสหพันธ์
ครับ
นะครับของ สนุกเกอร์เอเชียสนุกเกอร์โลกนะครับให้ล้อไปตามนั้นนะครับ
อืม ครับ ใช่นะครับก็ประชุมครั้งนี้ก็มีการแถลงในเรื่องของงบดุลประจำปีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเรียกสมาชิกเพื่อเพื่อมาเจอกันนะฮะเป็นหนึ่งปีมีครั้งแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะครับก็จะมีการเลือกตั้งนะครับกก็ตามโควต้าตามเขาเรียกว่าวงรอบไป
อ่า ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ทางสิ่งหนึ่งนะครับที่มีข่าวดีก็คือ ทางคุณสินธุเนี่ยพูดถึงการที่จะจัดนะครับศึก Six Red Asian Tour
อ่า Asian Tour circuit เขาเรียก
อ่า
circuit ที่รวมกันหกชาติ
ครับผม ครับ
แต่ว่าแต่ละชาตินั้นเป็นเจ้าภาพ
ใช่ฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็คือคือคือเป็นที่มาก็คือทางด้านด้านของแสงโสมเนี่ย
นะครับ ครับ
ไปจัดแมตช์ invitation ต่างๆครับทั้งที่ตามฮ่องกงทางจีนนะครับก็เลยมองว่า
อ่า
ถ้าสร้างเป็น circuit ของเอเชียขึ้นมา
อืม
แล้วก็ไปแข่งที่ฮ่องกงจีน
ครับ จีน
สิงคโปร์อย่างเงี้ย
สิงคโปร์มาเลเซีย
ครับนะไทยอินเดีย
อ่าแล้วก็ไทย อ่า
นะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับก็ ตอนนี้โครงการนี้ใกล้จะเกิดขึ้นจริง
ก็คือตอนนี้มีหกชาตินะหกชาติก่อนนะครับเพราะว่าถ้าสิบชาติมันจะเลยเถิดไป
ครับ อ่าหกชาตินี้ถือว่าโอเค
นะครับกลัวว่าหกชาติก็กำลังดีแล้วก็
สองเดือนครั้ง
เออนะสองเดือนครั้งนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็ควรส่งผู้สื่อข่าวไปประจำบ้างนะฮะนะครับจะได้มีการรายงรายงานกันบ้าง
อืม คนมีใช่ไหมนักข่าวไป <laughs> นะฮะ ก็คือที่ละที่ละสองคน
ครับ
ครั้งละสองคนนะฮะก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้นะเพราะวงการสอยคิว
ใช่นะครับ เพราะว่าคนที่อยากไปคุณต้น ผมจะลึกอยากไปมาก กับไปกับสมาคมกีฬาบิลเลียดเนี่ยนะฮะ
ใช่นะครับเขาอยากไปมากแต่ว่าถ้าเฮียไม่ไปเนี่ยเฮียคงไม่ไปเขาอาจจะไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ก็ได้นะครับก็ก็
เอาเหรอ
นักข่าวสายสายของสนุกเกอร์ก็มีหลายๆท่านนะครับก็อย่าง
ครับ
รุ่นของบกจุ้ยก็อย่างคุณสมขวัญเพชรเสนานะครับนี่ยอดฝีมือนะของสยามกีฬาครับคุณสกุลโอนี่ก็ตามติดอยู่กับสนุกเกอร์มากกว่าอยู่บ้าน
ใช่นะครับ คุณโอ นี่นี่เรียกทายาทขวัญ
อ่านะครับ
ขวัญคลองเตยนะฮะคุณสมขวัญนะครับอ่า
ปล่อยตะขาบกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเราสองคนมีคุณต้น
ครับ
ถ้านับกันจริงๆนะ
ใช่แล้วตอนนี้มีคน
สายสนุกเกอร์ ครับคุณขวัญ
คุณขวัญนะฮะ
ขวัญประดุกฟูฉายาน่ากลัวมากครับเป็นนักสนุกเกอร์ที่น่ากลัวมากขวัญประดุกฟูนะก็อยู่
ขวัญประดุกฟูอ่า ครับ
ติดขอบโต๊ะมาโดยตลอดแล้วเราเชื่อว่านะครับถ้ามีเรื่องหกแดง Asian Circuit อันนี้นะครับเกิดขึ้นจริงเนี่ยโอ้โหจะจะ work มากแล้วเชื่อว่าฝรั่งอาจจะทำตาม
ใช่ ครับผมนะครับอ่า
ครับผมนะฮะก็เป็นเรื่องราวของเรานะครับวันนี้แล้วก็ จากนี้ครับไปเจอกับจารย์ต่ายพิจิตรครับโค้งสุดท้ายแล้วครับเข้าสู่ทางตรงนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันซีเกมที่สิงคโปร์ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เรายังอยู่กับเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับแล้วก็อดีตแชมป์สมัครเล่นโลกของเราครับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับสวัสดีครั้งครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตุ้ยคุณบีสวัสดี
ครับสวัสดีครับพี่ต่อย
อาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ชูชาติไตรรัตน์ดิษฐ์นะครับอ่านี่อยู่กับเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สามสามอย่างไปละ
สามกีฬาไปละ
ครับสนุกเกอร์
หวังสนุกเกอร์ได้เหรียญทอง
พูล
ภูมิโอกาสได้เหรียญวัดดวง
วัดดวง
แครอม
แคลอม
แคลอมไม่ต้องไปวัดกับเขา
อ่านะฮะ
วัดคือให้ สุริยาจบเร็วๆแล้วกลับมาได้ บิลเลียด
ใช่ครับอันนี้ก็คือจะพูดถึง การเป็นว่าพอกีฬาบิลเลียดสนุกเกอร์หรือว่าบิลเลียดสปอร์ตมาเล่นที่สิงคโปร์คนกลับมาโฟกัสที่บิลเลียดกันมากขึ้น
ครับ
ครับ
อันนี้จารย์ต่ายพูดถึงบิลเลียดครั้งนี้หน่อยครับผม
ครับก็ด้วยว่าเจ้าภาพเขาเขา เขาเรียกว่าเขามีโอกาสสูงสุดนะฮะ
ครับ
ของบิลเลียดคือเขามีปีเตอร์กรูกริสนะฮะ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่โอนสัญชาติมาจากประเทศอังกฤษ
ครับ
ก็อยู่จะสิบปีละเป็นคนสิงคโปร์ไปละอ่า
อืม ครับ
ครับอ่าเป็นคนสิงคโปร์
ว่างั้นนะ แล้วก็อดีตอย่างที่เราคุยนะครับคุณจุ้ยคุณบีว่าเป็นอดีตครูฝึกของนักกีฬาทีมชาติเราด้วย
ใช่ครับ
อืม
และในครั้งนี้นะเจ้าภาพอัดสี่เหรียญทองเลย มันแบ่งเป็นสองอย่างครับประเภทร้อยแต้ม
ครับ
กับห้าร้อยแต้ม
ครับ อืม
หนึ่งร้อยแต้มก็เดี่ยงแบ่งเป็นเดี่ยว คู่
ครับ
ครับ
และทีม
อืม
แล้วก็ห้าร้อยแต้มประเภทเดี่ยว
ห้าร้อยแต้มนี่คืออย่างเดียว
อ่า
อย่างเดียว
เดียวไปเลย
คือ คือมองตรงๆว่าห้าร้อยแต้มเนี่ย
ครับ
เพื่อการนี้เลย
ปลูกฝังเลยปลูกเลยว่าเหรียญทองเนี่ยต้องเป็นปีเตอร์คิวคิสแน่นอนเพราะว่ามันเป็นสไตล์เทคนิคที่เขาชอบ
โอกาสสูงครับเพราะว่า
แต้มสูง
ใช่สมัยก่อนมันมีบิลเลียดอาชีพ
ครับ
เขาจะแข่งกันลักษณะนี้ฮะเขาชินครับ
พันแต้ม
อืม
คุณนำร้อยสองร้อยสองร้อยเขาเฉยๆฮะเดี๋ยวเขาก็ไล่ทัน
อ่า
อืม
เพราะเขาแทงกันเป็นพัน
ครับ
ครับ
นะฮะตรงนั้นเพียงแต่ว่าถามว่าเราไปลองเยอะไหมไปลองแน่นอนยอมรับแต่ว่าเราก็เคยแข่งเพราะว่า รมสุรินทร์เราทวัฒน์ก็เคยไปแข่งรายการชิงแชมป์โลก
ครับ
ที่เป็นลักษณะนี้ก็เคยแข่ง
อืมครับ
อืม
นะครับแต่เพียงแต่ว่าความชำนาญเกมนะฮะ
อืม
ความชำนาญเกมพูดง่ายๆมันก็เหมือนอ่าชิงแชมป์โลกสนุกเกอร์ฮะ ถึงสามสิบห้าเฟรมก่อนชนะอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
อ่าห้าในเก้าเรามีสิทธิ์พลิกชนะ
คน คนที่เล่นเกมเกมยาวได้
ใช่เรานำสี่ห้าเฟรมเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็มาละ
ดีก็จะได้ประโยชน์
อืม
ครับ
เขาเรียกว่าแพ้ชนะต้องมาตรฐาน
ครับ
ตรงนั้นแล้ววกกลับมาว่าในครั้งนี้ซีเกมเนี่ยสิงคโปร์จัดไว้สิบทองแต่บิเลียสักสี่ละ
อ่า
อืม
นะครับเขาเขาคือเผื่อขาดเผื่อเหลือแต่ผมก็ยังเชื่อว่าอย่างน้อยอ่าปีเตอร์ก็น่าจะ
ครับ
สี่เหรียญผมว่าเขาน่าจะได้อย่างที่ที่ที่คุยกันว่าห้าร้อยแต้มเขาเต็งหนึ่ง
ห้าแต้มเนี่ยโอกาสเขาจะหนึ่ง
คำว่าเต็งหนึ่งไม่แน่นะอาจจะไม่ได้ก็ได้
ครับ
นะครับ
แต่เป็นเต็งหนึ่ง
ใช่ใช่แต่ว่าทางเราเนี่ยเราก็มาโฟกัสที่ที่ที่ร้อยแต้ม
ครับ
ครับ
เพราะร้อยแต้มเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย สิงคโปร์ก็แพ้พม่า
อืม
อ่าใช่ครับ
ประเภทเดี่ยว นะครับประเภทคู่แพ้เรา
อืม
อ่าประเภททีมก็แพ้พม่า
ประเภทคู่เนี่ยครั้งที่แล้วเอาผมไปแทงกับปีเตอร์ก็ได้นะฮะเพราะอีกคนไม่ทำ
ครับ
ใช่
อะไรเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะมีมาคนเดียวฮะเก่งคนเดียว
ครับ
อ่า
คู่ของเขาไม่เท่าไหร่แต่เที่ยวนี้เนื่องเนื่องด้วยว่าเขาเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ผมว่าเขาน่าจะเตรียมตัวพร้อม
ครับ
อืม
นะฮะแต่เพียงแต่ว่าผมก็ยังไม่เชื่อว่าไอ้แค่สามเดือนหกเดือนแล้วจะสามารถปรับ มือสนุกมาแทงบิลเลียดได้ดีเลิศประเสริฐศรีผมยังไม่เชื่อ นะฮะผมดูแล้วเนี่ยประเภทเดี่ยวเนี่ยนะฮะใช่มีปีเตอร์อยู่ในนั้นนะครับ
ครับ
เดี่ยวก็อ่าประเภทเดี่ยวนะอ่าเดี่ยวก่อนนะครับ เดี่ยวเนี่ย ผมดูแล้ว มีพม่าน่ากลัว
อืม
อืม
พม่าเนี่ยที่มาฟอร์มเหมือนมาเล่น friendly match
ครับ
ครับ
ที่ที่ที่ เขาขอมานะเขาทำจดหมายมา
ครับครับ
อืม
อ่าแล้วก็ยินดีมาเลยครับ
ครับ
อ่ามาทำมาทำผมก็ทำลองทีมเหมือนเหมือนแข่งซีเกมเลยเหมือน
พม่าคนไหน
pre ซีเกมนะฮะก็มีอ่าอ่าอ่าจออู้นะครับเมื่อ
ครับ
อ่า
ก่อนเป็นมือหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละอองเทมือหนึ่ง
ครับ
ครับ
อ่า
อองเททางดีสุด
ครับ
นะครับแทงดีมากๆอองเทแล้วก็เป็นเด็กหนุ่มอีกสองคนหน้าใหม่ไม่รู้จัก
อืม
ก็พอได้
อ่า ครับ
นะฮะจออู้ก็ตกไปแต่เพียงแต่ว่าผมก็เชื่อว่า เดี๋ยวต้องไปดูรายชื่อว่าเขาน่าจะส่งเดี่ยวนะจออู้เพราะว่าอาศัยความเก่า
ครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่านักกีฬาพม่าเนี่ยนะฮะจะไปลองนักกีฬาบิลเลียดไทยก็ตรงลูกตบหลัง
อืม
อืม
เขาจะไม่ค่อยแม่น บอกตรงๆเลยนะการเข้าเบรกเนี่ยผมว่าเขาทำเนียนกว่าเราอีก เขาเรียกว่าเขาชำนาญเกมเราอีกในการเล่น top table
ครับ
เล่นแถวหัวโต๊ะแดงตบแดงขนอนแดงตบแดงขนอนแดงอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะห้าร้อยแต้มเนี่ยผมว่าเขาแทงดีกว่าเรานะครับ
อืม
อืม
เพราะผมดูทุกวัน
อืม
ครับ
เขาแทงดีกว่าเรานะครับ
ครับ
มาเที่ยวเนี้ยเราแพ้เขานะห้าร้อยแต้มรอบชิง
อืม
ใช่ไหมฮะผมนึกว่าเราเรามาโฟกัสที่ที่ร้อยแต้ม
ร้อยแต้มดีกว่า
อ่า
อ่าดีกว่านี้ฮะผมเดานะฮะมันมีอ่าสามที่หรือต้องสี่คนเสียดายฮะต้องต้องบอกท่านผู้ชมว่า เผอิญปีนี้ทีมชาติอ่าบิลเลียดทีมชาติเราเกิดเหตุซึ่งไม่ควรจะเกิด โดยเฉพาะธวัชหัดใหญ่ฮะ
อืมที่ธวัชอืม
อ่ามือบิลเลียดมือสองของประเทศนะครับเกิด ป่วยกระทันหันเส้นโลหิตที่ไปเลี้ยงเลี้ยงหลอดเลือดหัวใจเนี่ย
เข้าใจ
ตีบเฉียบพลัน
ติด อืม
ดีนะฮะไปโรงพยาบาลทันคุณหมอบอกถ้ามาช้าประมาณสามสิบนาทีอาจจะเสียชีวิตได้
ครับ อืม
ก็เข้าโรงพยาบาลรามคำแหงใกล้ๆนะแต่หมอก็บอกว่ายืนยันว่า
ครับ
ซ้อมได้แข่งได้แต่อย่าหักโหมเนี่ยตรงนี้ทำให้เราเหมือนเราแผ่วไป
เราไม่พี่แต่ผมมองอีกอันหนึ่งถามถามเลยเพราะว่ากรณีของการเป็นโรคหัวใจเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะโรคหัวใจตีบเนี่ย ความเครียดเนี่ย มันจะเป็นปัญหาไหม ความตื่นเต้นมันจะเป็นปัญหาการบีบของหัวใจไหมในช่วงสมมุติว่าถ้าพี่ธวัฒน์เนี่ยเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ มันเกิดอุบัติเหตุได้ไหมแบบนี้ ถ้ามันเกิดหัวใจฉับพลันขึ้นมาเนี่ยมันมีวิธีการเตรียมอะไรไหมเพราะเราอย่างน้อยเนี่ยมอง ปิดปิดประตูช่องไว้ก่อนคือการ safe เราต้องแจ้งกับทางฝ่ายจัดการขันไหมเนื่องจากว่านักกีฬาเราเป็นโรคหัวใจ
ครับ
อันนี้ต้อง
อันนี้ฮะอันนี้ก็ผมผมเตรียมการไว้แล้วเพราะอย่างน้อยหนึ่งก่อนเดินทางเนี่ยประมาณสองอาทิตย์ผมต้องพาไม่ใช่ว่าไม่ใช่อ่าทวัฒน์คนเดียวนะครับไม่ใช่ว่าเดียวนิติวัฒน์ก็เป็นแต่เป็นโรคที่
ต้องเรียนถามพี่ไว้
อืม
เบาหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วตัวยาที่ที่ทานเนี่ยมันจะมีสารออกโดป
ครับ
เราต้องพกไปด้วย
อืม
นะแล้วทำให้ทางทางเจ้าหน้าที่ทางแพทย์ของการกีฬาเนี่ยทำหนังสือไปแล้วต้องเอาเอาตัวอย่างของยาไปด้วย
ครับ
ถ้าสมมติทั้งคู่ได้เหรียญแล้วโดนตรวจโดปเราก็ต้องยื่นเขาว่าเฮ้ยเราเป็นจริง
อืม
ในการยืนยันโดยโดยเฉพาะในเคสขอบคุณจุ้ยมากเคสของทวัฒน์เนี่ยผมก็ต้องถาม แล้วต้องถามหมอ หมอที่คุณธวัฒน์ไปรักษาโรงพยาบาลรามคำแหงว่าในเคสเนี่ยถ้าเกิดตื่นเต้นเนี่ยมันจะมีอะไร
ครับใช่
ที่จะเป็นอย่างนั้นอีกไหม หมอไอ้เส้นที่ทำเนี่ยหมอบอกโอเคละเขาใส่อะไรเขาเรียกอะไรใส่ขดลวดเข้าไป
กดลวดครับ
อ่า
ไปขยาย
เพื่อเปิด
เพื่อขยายเส้นเลือด
เส้นเลือด อ่าขยายเส้นเลือดตรงนั้นอ่าอะไรตรงนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่จุ้ยบอกว่าเวลาเวลาตื่นเต้น
ใช่ครับ
ใจทำงานเร็ว
การเป็นหัวใจทำงานเร็วปกติ
ทุกคนจะมันอืม
นะฮะทุกวันนี้ผมยังบอกให้ซ้อมเบาๆเขาบอกไหวไหวเบาๆเธอ
ก็ก็ก็เลย
เดี๋ยวมันทรุดนะ
เลยเลยฝากทางพี่ต่ายมองไว้
อันนี้น่าน่าน่าเป็น
ครับครับ
ไงเพราะว่าผมผมมอง
ห่วงเพราะกีฬาของ
อันนี้
มองเพื่อ
เราเนี่ย มันเครียดนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อืมเครียด
เพราะโดยเฉพาะการเข้าไปเล่น final เนี่ยเราเราเพราะว่าเราไปทำข่าวตรงนี้เราเห็นหลายๆคนไม่ว่าเป็นพี่ลมประพุทธชัยนสกุลเวลาเข้าไปเล่นเนี่ย
อืม
pressure ตัวเองเนี่ย
อืม
ครับ
บีบมันก็มีนักกีฬาก็มี
นอนไม่หลับ
เหนื่อยครับ
นอนไม่หลับ เนี่ยอย่างพี่วัดกรณียิ่งเป็นโรคหัวใจเนี่ย
ครับ
เราก็เป็นห่วงว่าถ้าสมมุติว่า อยู่ดีๆเนี่ยอ้าววันนั้นกลับแทงดีแล้วก็พี่ลมกลับแทงไม่ดีพี่ลมกลับไปก่อนนี่อันนี้คือสมมุติแล้วเป็นตัวแทนก็ไปชิง
เป็นพี่วัดชิง
กับปีเตอร์เนี่ยเกิดแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีอะไรการมาตรการรองรับไง
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราควรจะ safe เอาไว้
ครับ
อืม
ครับก็ขอบคุณมากนะฮะก็จะเตรียมก็คือคงจะถามถามหมอที่การกีฬาด้วย
ครับ
ใช่
แล้วก็จะถามหมอที่ทำการรักษาทวัฒน์ด้วยนะครับว่าในเคสอย่างเงี้ยถ้าเกิดขึ้นมาเราต้องพกยาอะไรไปไหมหรือ
อืม ครับ
<coughs> ขออภัยครับหรือจะยังไงขอรอทุกเจ้าภาพเตรียมอะไรไว้ไหม
อืมอืม
อ่าครับ
อ่า ในเคส emergency นะตรงนั้น
ก็ต้องขอขอความเป็นกรณีพิเศษ
ครับผมนะตรงนั้น
ซึ่งโดยปกติเนี่ยแต่ละสนามเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
ครับ
นะแต่ว่าอันนี้ก็ต้อง
เป็นแพทย์เบื้องต้นแพทย์เบื้องต้นตรงนั้นนะผมนะฮะแต่แต่ว่าก็มองโลกในแง่ดีว่า
เผื่อไว้ครับเป็นแพทย์เบื้องต้นนะฮะ น่ะไม่เป็นไร
ภาวนาจะไม่ให้เกิดขึ้น
มัน อ่า
แล้วก็มองโลกในแง่ดีอย่างหลักความเป็นจริงสิงคโปร์มันเล็ก
ใช่ ครับ
ครับ
ไปตรงไหนก็ถึงแป๊บเดียวนะฮะ
อืม นะ ครับ
นะถ้าถ้าในกรุงเทพไม่แน่ครับ
ใช่แต่ควรไง
<laughs> รถติดใช่ไหม
โอ้อยู่ใกล้แค่นี้ติดปักเลย
แล้วก็
อ่าสิงคโปร์จะเล็กนะฮะไปไหนครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงนะ
นะฮะ ครับ
บูหาล้ำครอบไว้ก่อน
ฮะตรงนั้น
ครับผม
ใช่ฮะก็
นะครับ
ครับ
เราต้องเซฟไว้
ขอบคุณมากแล้วโดยเฉพาะที่บอกฮะทวัฒน์กับลมเนี่ยเล่นสี่เหรียญเลยนะครับ
อืมมันจะเหนื่อยไง
เดี่ยวคู่ทีมแล้วก็เดี่ยวห้าห้า
ห้า
เอา
ร้อยแต้ม
ร้อย
เราด้วยอืม
อ่า โอเคอ่ะทีนี้วกกลับมาผมอยากอธิบายเพราะเพราะเดี่ยวไปแล้วใช่ไหมอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มาประเภทคู่
อืม
ผมว่าคู่เนี่ยนะ อ่าประเทศที่จะชิงชัยเหรียญทองก็มีหนึ่งไทย ผมดูพม่านะเต็งกว่าสิงคโปร์
อ่า
ครับ
เพราะเราเห็นมาแล้วพม่า ก็อย่างที่คุณบีบอกว่า
เขาคือเขาเล่นดีทั้งคู่
ครับ
เหมือนว่าเหมือนว่าอ่าปีเตอร์เนี่ยเล่นคนเดียวไม่ใช่ว่าเขาชนะไม่ได้นะเขาแทงร้อยแต้มขาดเลย
ครับ เขาให้ขาดไปเลย
ครับ
อ่าไม่ใช่เขาทำไม่ได้นะครับ แต่ผมดูว่าความน่ากลัวยังเป็นพม่าและประเทศที่สอดแทรกก็คือเวียดนามดีขึ้นเยอะดีวันดีคืนซึ่งเป็นลูก
อ่า
คู่คราวนี้แทงยังไงครับ
ศิษย์ธวัฒน์ คู่ก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ครับ
ผัวเมียครับ
ครับ
ลมสุรินทร์วัดหาดใหญ่ก็คู่กัน
อืม
อืมครับ
นะฮะเพราะว่าประสบความสำเร็จมาด้วยกัน
แล้วก็การแทงไม่ใช่แบบเดิมก็คือคนหนึ่งไม้หนึ่งอีกคนหนึ่งมาเปลี่ยนเป็นสกอตติชไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่สกอตติชฮะก็
ครับผมก็
คนละเบรก
ต้องอธิบายให้ฟังอีกครั้งครั้งที่แล้วมีคำถามเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการลงไปแทงว่า
ครับ
สกอตติช
ทำไมเล่นอย่างนี้บางคนไม่ทราบ
เรียกเรียกสกอตใช่ใช่ตาตรงนั้นนะเพราะคู่เนี่ยฮะผมเชื่อว่าไทยพม่าฟันไปเลยแคบ
ครับอืม นะฮะ ดีกว่า
อ่า
ๆพอมาประเภททีม
ครับ
อ่า ผมเนี่ยแทบจะอยากจะตัดสิงคโปร์ออกไปเลยแต่ไม่ไม่ได้ขออภัยเพราะว่าประเภททีมเนี่ย maximum คือส่งสูงสุดสามคน
ครับ
ข้อสอง
น้อยสุดสองคนก็เล่นได้มันก็เหมือนเล่นคู่
ครับ
อืม
อืม
นะฮะผมก็ยังเชื่อว่าไทยเนี่ย ก็น่าจะชิงกับพม่า
อืม
อืม
คู่เอ่อประเภทประเภททีมนี่ระวังใครเล่น
คนละเฟรมฮะ
อ่าพี่หลังนี่เป็นมือสองหรือว่า
พี่หลังเนี่ยด้วยกฎของการกีฬาไม่ใช่ไม่ใช่สุริยาไม่มีความสามารถนะต้องต้องต้องออกตัวก่อน
ครับครับ
เพียงแต่ว่าเป็นนักกีฬาที่เรากำลังผลักดันขึ้นมานะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราเสี่ยงไม่ได้
อืม ครับ
แต่คราวนี้ถ้าอยู่ในทีมเนี่ยถ้าไม่เล่นมันไม่ได้เหรียญ
อ่า
อืม
แต่ด้วยก็ต้องขออธิบายท่านผู้ชมให้ฟังก่อนว่า ระบบการแข่งขันนะ format ของบิลเลียดประเภททีมเนี่ยเขาจะเล่นอย่างนี้ครับ เดี่ยว
ครับ
เฟรมแรกเล่นประเภทเดี่ยวเฟรมที่สองเล่นเดี่ยวคนละเฟรมนะฮะคนละเฟรมที่พูดถึงนะฮะ
ครับ อ่า
มือหนึ่งมือสอง
พอเฟรมที่สามบังคับเล่นประเภทคู่
อืม
อ่าก็ตัดด้วยคู่
ถ้ายังไม่จบก็มาเดี่ยวแล้วสลับ
สลับเอา
แล้วก็เดี่ยวอีกให้ครบ
อ่า
อืม
ห้าเฟรมถ้ายังไม่จบสามสองแต่ถ้าจบสามศูนย์ก็จบที่คู่
ครับครับ จบไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแผนที่ผมวางไว้ก็คือหนึ่งอ่าถ้าเจอประเทศอย่างรอบแรกอาจจะใช่ผมก็ใช้สุริยาเนี่ยไปเล่นเฟรมที่สามอาจจะเล่นคู่กับลม
เป็นประเภทคู่
เล่นคู่กับพี่ลม
สุรินทร์หรือทวัฒน์อีกอย่างหนึ่ง
อ่า ครับ
อ่าฮะคือเล่นเฟรมเดียวเล่นครึ่งเฟรมแล้วกันประมาณ
อ่า
อ่าตรงนั้นนะครับอย่างน้อยก็ไปจอยไปไป
ครับ อ่า
อ่าได้เล่นได้เล่น
ไปดูประสบการณ์ฮะได้ประสบการณ์
ครับ
มีชื่อลงไปแข่งขัน
ได้ดูความตื่นเต้นตรงนั้นนะฮะ
อืมเติมขึ้นมา
อ่าย้ำอีกครั้งฮะสุริยามีความสามารถนะครับ
ครับ
แต่สองคนผมดูว่ายังดีกว่า
อืม
อ่า
อ่าตรงนั้นนะครับ
อ่าคู่ตายายคู่นี้นะฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วเมื่อมองภาพรวมทั้งหมดเนี่ยสี่เหรียญจากบิลเลียดเนี่ย
ยังครับเหลือห้าร้อยแต้มอีกเหรียญ
อ่าห้าร้อยแต้มอ่า
อ่าห้าร้อยแต้มเนี่ยครั้งแรกเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ
พม่ามาอธิบายผมฟัง เรื่องกติกาไม่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม
ไม่เหมือนกันนะฮะ
อ่าทางทางผู้จัดการทีมที่คุมพม่ามามาเล่นพรีซีเกมกับเราเนี่ย เขาอธิบายผมฟังผมก็ตกใจ
อืม
อืมผมก็ขอบคุณนักกีฬาไทยมากลมสุรินรู้แล้วก็นิ่ง เปิดเพื่อนผมไม่ค่อยพูดอ๋ออ๋อใช่ใช่เอาแล้วไม่บอก
<laughs> ครับ อืม แค่เป็นคนเงียบครับผม
อ่าทวัฒอ่าทวัฒบอกไม่ได้เพราะนอนอยู่โรงพยาบาลพอดี
ครับ
ครับ
อ่าตอนมาทำ friendly match เนี่ยพรีซีเกมทวัฒป่วยพอดี
ป่วยพอดี
อ่าทวัฒถ้าถ้าอยู่ก็จะบอกผมเพราะทวัฒจะค่อนข้างพูดเก่งกว่า
ครับผม
ลมสุรินก็จะเงียบซะเป็นส่วนใหญ่เ
อืมครับ
ใช่ฮะ
ข้าใจคนเดียว
ครับ
อ่าตรงนั้นเข้าไปเที่ยวผมฟังว่ากติกาห้าอย่างร้อยแต้มเนี่ยฮะคือคุณแทงไปเลยร้อยแต้มเกมได้ใช่ไหม
ครับ
อ่า
แต่ห้าร้อยแต้มเนี่ยฮะคุณทำแต้มในไม้เดียวนะครับ
อืม
ในเบรกนะฮะใน inning เดียวในไม้เดียวเนี่ยถ้าแปดระหว่างแปดสิบแต้มจนถึงเก้าสิบเก้าแต้มเนี่ย คุณต้องมีลูกขาวของคุณนะฮะลูก cue ball คุณเนี่ยต้องผ่านตัว D-line ผ่านขึ้นวงกลมแล้วออกมานะครับ
อืม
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 พอคุณทำไปแปดสิบ เก้าสิบพอเก้าสิบเก้าปุ๊บเนี่ยคุณยังไม่ทำเนี่ยถือว่าหยุดเลยนะฮะฟาวเปลี่ยนมือทางเลยนะครับอ่าเห็นไหมเขาป้องกันไง
อืม
ไม่งั้นพวกปีเตอร์ก็แทงแทงไปสามสี่พันเกมฮะ top table แถวนั้นนะครับ
เพราะงั้นก็จะอยู่อยู่บนจุดดำแค่ จุดด
ใช่
ตายฮะ
ำอ๋อถ้ากับว่าให้คุณเนี่ยโยกไปฝั่งนู้นแล้วก็กลับ่มาฝั่งนี้
ใช ใช่มันมีตรงนี้ไงว่าเป็นจุดผกผันของเกมเหมือนกัน
อ๋ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืมมันก็เลยอาจ
อาจจะเบรก
กันได้
จะว่าห้าร้อยก็ไม่แน่
แปดสิบแล้วหยุดก็ได้
ใช่
ใช่
ไม่แน่เหมือนกัน
ก็มี ก็มี
ใช่
เต็งหนึ่งก็ไม่แน่
กับว่า อาจจะต้องดึงไปเล่นแถวกลางโต๊ะแล้วก็เพื่อให้มันฟาดหัวกะโหลกมากลับมา
ใช่ ครับเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่เขาจะพอพอแปดสิบเนี่ยเขาจะวางแผน พอเขาไม่วางแผนอ่ะลูกมันยังไปไม่ได้เขาก็ขนอนไปก่อนตบไปก่อนอ่ะยังไปไม่ได้เขาก็นอนไปก่อนพอเขานอนไปใกล้ๆเอาแดงส่วนใหญ่เขาจะนอนเอาแดงไปจ่อปากหลุมแล้วก็สกรูไซด์วนออกมา
อืม
จะเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่
อืมอืม
ครับ
นะแต่ว่าเท่าที่เห็นผมไม่เคยเห็นปีเตอร์แทงนะ แต่ผมเห็นพม่าแทงแล้วผมพอนึกภาพปีเตอร์ออก ผมว่าเขาน่าจะคล่องกว่านี้ <laughs> กลัวแทนครับ
<laughs>
โอ้โห
พม่าคล่องมาก
ครับ
ครับ
คล่องกับเราห้าร้อยแต้มอ่ะผมยืนยัน
อ่าแต่ปีเตอร์คล่องกว่าพม่า
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะเพราะว่าผมไม่กล้าวิเคราะห์เพราะผมไม่เห็นปีเตอร์
ครับ อืม
แต่เผอิญจริงประเภทอาชีพเขาเล่นกันอย่างนั้นกติกา
เพราะว่าผมว่า เออเพราะว่าผมว่านั่นแหละเพราะว่าปีเตอร์คงเป็นบอกให้ทางเจ้าภาพสิงคโปร์ว่าอันนี้แหละไอจะได้เหรียญทอง
ครับ ใช่ใช่ก็อย่างน้อยเอาไว้เฉลี่ยนะสี่อะไรประมาณนั้น
ถูกต้อง
อืม
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับอะไรก็ไม่แน่
ครับ
ครับ
นะฮะตรงนั้นนะครับนะครับ
ด้วยการคุมทีมมานะครับโดยภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับทั้งสี่ประเภทของเราก็คือสนุกเกอร์บิลเลียดแครอมแล้วก็พูล
ครับ
ในส่วนตัวของอาจารย์ไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่สมาคมส่วนตัวของโค้ชเนี่ย
ครับ
กี่เหรียญครับที่มองไว้ ตามความคาดหมาย
ครับคือใจผมนะฮะ ก่อนผู้ใหญ่ตั้งสองเหรียญตอนนั้นทวัฒน์หัดใหญ่ยังปกติอยู่
อืม
อ่าผมดูว่าสองบวกเลยซ้ำ
ครับ
อืม
อืม
ผมดูว่าสองบวกเลยซ้ำ
ครับ
บอกตรงว่าบิลเลียดเนี่ยสี่มันก็น่าจะได้บ้างแต่ถามว่าผมมั่นใจอะไรผมมั่นใจสนุกมากกว่า
อืม อืม
อืม
ผมว่าสนุกได้หนึ่งแน่นอน
อืม ครับ
อืม
พระเผลอสอง
ครับ
อะไรก็เกิดได้เหมือนบิลเลียดโบนัสอะไรเงี้ยผมผมผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ ก็คือคิดว่า
ครับ
พอเห็นพม่าแล้วอืม
สนุกเกอร์เป็น
เหนื่อยแน่นอน ยังไม่เห็นสิงคโปร์นะเห็นเฉพาะพม่าเหนื่อยแน่นอน
ครับ อืม
อืมครับ
นะแต่สนุกเราเห็นเห็น นะครับมันอยู่ที่เราจริงๆสนุกได้ไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าตรงนั้นวกออกมาครับถ้าทวัฒ ไม่ป่วย
อืม
สองบวกแน่นอน
อืม
พอป่วยเสร็จตั้งสองแล้วดีแล้วครับ
อืม
อ่า
<laughs> อยู่ที่สอง
ครับ
อ่า
นะฮะก็วันนี้เรียบร้อยนะครับเราก็ทั้งสองสัปดาห์เราได้คุยกับอาจารย์ต่ายนะครับทั้ง
ครับ
คือเรียกว่าภาพรวมทั้งหมดนี่เคลียร์เลยนะครับแล้วก็เวลาชมบิลเลียดหนึ่งร้อยกับห้าร้อย คนละกติกา
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับแต่ครับ
พักสักครู่ครับช่วงหน้ามาเจอกับคุณศักดารัตนสุบรรณในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับ